ปีที่แล้วนะครับมีรถถูกโจรกรรมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คดีนะครับก็เป็นรถยนต์เกือบ สองพัน คดีด้วยกัน ล่าสุดมีการนำเอานวัตกรรมรูปแบบใหม่มาใช้เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมครับ ติดตามได้จากคุณอัครวุฒิ ตู้วชิรกุลเลยครับ
นี่เป็นการฉีดพ่นสารที่เรียกว่า Data ดอท ดี เอ็น เอ ฉีดพ่นลงบนส่วนต่างๆของรถยนต์ ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในการป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ ที่ตำรวจคาดว่าจะสามารถนำไปใช้ตรวจหารถยนต์ที่ถูกโจรกรรมได้ง่ายขึ้น ตำรวจร่วมกับบริษัทเอกชนอธิบายว่า Data ดอท ดี เอ็น เอ เป็นเม็ดสารโพลิเมอร์ ที่จะฉีดพ่นเฉพาะส่วนที่เป็นโลหะของรถ เจ็ดพัน จุด แต่ละจุดมีขนาดเล็กเพียง หนึ่ง มิลลิเมตร มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เจ้าของรถจะต้องนำรถไปฉีดพ่นก่อน หากบังเอิญรถถูกโจรกรรม เจ้าหน้าที่จะติดตามโดยใช้ไฟ black light ส่องหาบริเวณที่มี Data Dot ก่อนจะใช้กล้องส่องหารหัสที่ซ่อนอยู่ในจุดเล็กๆ เปรียบเสมือนเป็น ดี เอ็น เอ ของรถยนต์ ถือเป็นแนวทางการสอบสวนแนวใหม่ของตำรวจในการตรวจหารถที่ถูกคนร้ายโจรกรรมไปสวมทะเบียนปลอม ดัดแปลง ชำแหละชิ้นส่วน หรือแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุ ไฟไหม้รถทั้งคัน ก็สามารถตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ด้วยนวัตกรรมนี้ แต่เป็นนวัตกรรมที่จะต้องเสียค่าใช้จ่าย หากจะป้องกันรถหายด้วยวิธีนี้
ไม่เห็นเนี่ยจะมีโค้ดเพื่อนำไปสู่ว่าเป็นรถมาจากคันไหนแจ้งหายที่ไหนนะเพราะฉะนั้นใครที่รับซื้อไว้ก็จะเป็นความผิดในเรื่องของรับของโจรแล้วก็สามารถสืบสวนย้อนต้นไปถึงผู้กระทำความผิดไม่ว่าตั้งแต่คนคนขโมยคนนำมาขายได้ครับ
เมื่อปีที่แล้วมีสถิติคดีโจรกรรมรถทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คดี พบรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมมากที่สุด หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคดี จับกุมได้เพียง สองพันเจ็ดร้อย คดี หรือประมาณ หนึ่งในห้า ส่วนรถยนต์ถูกโจรกรรมเกือบ สองพัน คดี จับกุมได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดี หรือจับกุมได้แค่ หนึ่งในสิบ ตำรวจระบุว่า บิ๊กอัพโตโยต้าถูกโจรกรรมมากที่สุดตามคำสั่งซื้อจากตลาดมืด สถานที่ถูกโจรกรรมอยู่ตามตรอกซอกซอย และช่วงเวลาที่เกิดถี่คือ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่ม ตำรวจพยายามหาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการติดตามรถที่หายไป นอกจากการทำเครื่องหมายและตรวจสอบอัตลักษณ์รถแล้ว ยังเตรียมเพิ่มประสิทธิภาพกล้องวงจรปิด โดยร่วมกับบริษัทเอกชนพัฒนาซอฟต์แวร์ ที่ทำให้กล้องสามารถจับภาพทะเบียนรถ ใบหน้าผู้ขับขี่ และแปลเป็นข้อมูลได้ทันที ทั้งยังเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของโรงพัก ที่มีการแจ้งรถหายไว้ หรือฐานข้อมูลบัญชีดำผู้ต้องหาตามหมายจับต่างๆ ซึ่งจะทำให้ตำรวจทำงานเชิงรุก ในการป้องกันและปราบปรามในคดีอาชญากรรมได้มากขึ้น อัครวุฒิ ตู้วชิรกุล สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน